เอาขึ้นไปเปิดพร้อมกัน หนึ่ง สอง สาม เปิด ตึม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  โอ้ พี่น้อง โชคดีอยู่ตั๊วนี่ ปาด ก็ยังมีความโชคดีอยู่เด้อครับ สาม โอ้ เบิ่งครับพี่น้อง สวัสดีครับ สวัสดียามมื้อเช้าเด้อครับพี่น้อง ครับ เช้ามื้อนี้ก็สิไปยามตุ้มคือเก่าเด้อครับ แต่ว่าพ่อผมเพิ่นจะเปลี่ยนสถานที่ใส่นะครับ ก็คือไปใส่อยู่ฝายเทิงนะครับ นาผมก็สิมีอยู่สามฝาย ฝายกลาง ฝายใต้ ฝายเทิงนะครับ มื้อนี้เพิ่นใส่ไว้ฝายเทิง เฮาก็จะไปเบิ่งพร้อมกันเลยนะครับ ว่ามันจะถืกหรือบ่ถืกนะครับ ครับ ไปเบิ่งกันเลยนะครับ นี่ก็จะเป็นเส้นทางที่จะไปยามตุ้ม อยู่ในไฮ่ยาง ผ่าน เพราะฝายเทิงมันก็ติดอยู่กับไฮ่ยางเด้อครับพี่น้อง อากาศตอนนี้ก็ค่อนข้างเย็นเด้อครับ แต่ว่าก็บ่ได้เย็นแฮง ไฮ่ยาง มื้อนี้เพิ่นบ่ได้กรีดเด้อครับ มื้อนี้บ่ได้กรีด ผมก็บ่ได้มาหย่อนน้ำกรด เพราะว่าเพิ่นบ่กรีด เดินไปรอบๆ นี่เพิ่นจะใช้สถานที่ให้เกิดประโยชน์เด้อครับ จะสังเกตเห็นว่าเห็นบักนัดครับ บักนัดอยู่นี่ใหญ่ ใหญ่นะครับ มันปลูกไว้ฮ่มบ่ได้รับแสงมันก็ใหญ่นะครับ มันบ่คือพืชชนิดอื่น มันเป็นพืชใบเลี้ยงเดี่ยวครับ มันบ่แม่นใบเลี้ยงคู่ มันก็ใหญ่ครับ บักนัด พันธุ์ใบมีหนามครับ เห็นขี้ยางนำ ไปเรื่อยๆ ครับ ข้าวก็เกี่ยวแล้วแล้วนะครับ แต่ว่าแล้วบ่ทันเบิดอยู่ เหลือฝายกลางบ่ทันแล้ว ครับ พี่น้องเห็นบ่ มีบัวนำ ครับ มีบัวนำ ครับ เบิ่งมีบัว พ่อผมบอกว่าใส่ไว้ทางเหนือ แต่ว่าทางตะเว็นออกแหม ยามแล้งนั่นตึกแหนะครับ อยู่ฝายนี่ เบิ่งบรรยากาศยามมื้อเช้าครับพี่น้อง บรรยากาศอีสาน ทางตะเว็นออก พ่อผมว่า หาก่อน อยู่ไสน้อ เพิ่นว่าเพิ่นเฮ็ดเครื่องหมายไว้ มีสองหลัง ปลาหวอนนำพี่น้อง ซุปีสิได้กินปลาหลายเทื่อขนาด นี่เด้พี่น้อง หลังหนึ่ง พ้อแล้ว พ้อแล้วครับ พ้อแล้ว หยิบขึ้นมาเบิ่งเลยนะครับ ถืกหรือบ่ถืก เข้าบ่น้อ สั่นเบิ่งก่อน เปิดเบิ่ง หนึ่ง สอง สาม ว่าแล้วบ่เป็นตาถืก มันเบาปานนี้ ไปเบิ่งอีกหลังอื่น หลังอื่นมันใส่ไว้ไสน้อ ครับ หลังนี้ขอให้เข้า เอาขึ้นไปเปิดพร้อมกัน อุ้ย สีหนักๆ อยู่ เข้าบ่น้อ เข้าบ่น้อ เปิดก่อนพี่น้อง ให้สัญญาณเบิ่งพร้อมกันครับ หนึ่ง สอง สาม เปิด ตึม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  โอ้ พี่น้อง โชคดีอยู่ตัวนี่ อย่างน้อยได้อยู่ตัวหนึ่ง เห็นบ่ครับ เดี๋ยวหามุม มุมใดล่ะจั่งสิเห็น พี่น้องเบิ่ง ขี้เอี่ยนครับ ปาด ก็ยังมีความโชคดีอยู่เด้อครับ เอี่ยนถึงจะโตบ่ใหญ่ แต่ว่าก็ยัง อย่างน้อยก็ยังเข้าครับ โอ้ แต่ว่ามันก็บ่ใหญ่คือมื้อวาน มื้อวานมันจั่งใหญ่แฮง เฮาก็ปิดไว้ เดี๋ยวจะเอากลับไป ปิดไว้ก่อนพี่น้อง ปิดทางใดก่อนล่ะนี่ สิเอาขึ้นเมือเด้อครับพี่น้อง บัดนี้สิเอาขึ้นเมือ มื้อนี้บ่เก็บเอาผักกะแยงดอก ฝายนี่มันบ่มี ตั้งกล้องไว้ก่อน คือตั้งบ่อยู่ นี่อยู่แล้ว เฮาก็ไปเอาอีกอันหนึ่งเลย ก็สิกลับ อย่างน้อยถืกก็ยังภูมิใจอยู่หลังหนึ่ง พอได้มีวิดีโอ ได้เอาลงยูทูบ <laughs> ครับ เฮาก็สิเอาเอี่ยนไปเทใส่ถังสีเด้อครับ หลังใดถืก หลังนี้ ครับ เฮาก็สิเอาเอี่ยนไปเท โอ้ย จะแม่นเนาะ <coughs> จะแม่นครับ เบิ่ง สิเอาไปเทแล้วบ่นี่ เปิดเบิ่ง จะแม่น โอ้ย โอ้ย ครับ เอาไปเทกันเลย เทเลย หนึ่ง สอง สาม โอ้ เบิ่งครับพี่น้อง มีปูนำ แม่นหยังพวกนี้ เหยียบซะเนาะ โอ้ย หมาน้อยนี่ จะแม่นมันเข้าแข้งเข้าขา เบิ่ง โอ้ย ตีเอาเลย ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณท่านผู้ชม ขอบคุณผู้ที่ติดตามนะครับ ขอบคุณหลายๆ เด้อครับ มื้อนี้ก็ต้องลาไปก่อนครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย